ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ
โดดเรียนใหม่ๆโดดละ500พี่น้อง5 35โอ้ยบ่อยากไล่ตัวเลข150,000บัดนี้ซุ่มเรียนไว้ก่อนมื้อนี้ผมว่า มื้อนี้นี่ทนายนี่ข้อโกงครับมื้อนี้พี่ทนายข้อโกงแน่นอนครับ เลี้ยงควายมันดีบางนี้แล้วพี่น้อง ดีดีเลี้ยงควายนี่ ผู้ใดบ่ทันเลี้ยงก็เริ่มได้เลยนะครับ เลี้ยงควายดีที่สุดครับ เป็นอาชีพหลักนะครับสมัยนี้สำหรับผมบ่แม่นอาชีพเสริม
เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาเบิ่งควายอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสายเลือดของเพชรอุดร
ตอนนี้ก็พิธีสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยนะครับ
นะครับที่ ให้ลูกดีให้ลูกราคาเป็นล้านแล้วตอนนี้นะครับแต่ว่าเป็นควายที่ยังไม่เคยเปิดเผยอยู่แสงมาก่อนนะครับเปิดเผยอยู่แต่ไม่ค่อยจะโปรโมทนะครับ
เดี๋ยวแต่ว่าพิธีผูกนะครับผูกไฟผูกยังนะครับ พี่น้องของก็มานะครับ
เป็นควายของน้องหมอบิดนะครับคือเจ้า
แต่ขอนำเรียนพี่น้องนะครับตรงนี้
เพชรมงคลนะครับกับเจ้าทองแท้นะครับทายาทเงินอุทัยเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
มา เอ้ยสวัสดีครับ
ครับผม
ตัวไหนเพชรมงคลป่ะดิ
สวัสดีครับเพชรมงคลครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูก
ลูกเพชรอุดรครับผม
แท้เลยเนาะ
แม่นครับผม
อายุปีแล้วเลยน้องบิ๊ด
อายุ5 ปีครับ
อายุ5 ปี
ครับ
ความสูงดีประมาณ100เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ก็50กว่านี่แหละมั้ง
150เนาะ50กว่าไปหา100เกือบ155อยู่มั้งนี่ นะครับ สายเลยเพชรอุดรครับตอนนี้ผลงานกะ มีแล้ววะ
นี่แหละครับนี่
เรียกว่าขายไปแล้วแล้วว่าลูกเพื่อนน่ะ
ครับผม ผลงาน
ตอนนี้ บึงเดี๋ยวเอาท้องแค่
ครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องผู้ใดมาเราก็ผูกควายนะครับผูกให้ควายนะครับให้เบิ่มพันล้านนะครับมื้อนี้เป็น
ห่างๆที่ใต้ตรงนั้น โอ้เดี๋ยวยาวดีเนาะ สุดยอดมื้อนี้ก็เอามาใส่งานที่เยี่ยม
สู่ขวัญวันเกิดเบิ่มพันล้าน
เอามาโชว์ตัวครับเบิ้งครับเบิ้งหาง
9ปีนะครับ เบิ่มพันล้านมีอายุแล้ว9ปีนะครับ
โอ้ควายอายุ5 ปี นะครับกำลังเป็นนุ่ม มีน้ำเชื่อว่าบิ๊ดตัวนี้เนาะ
น้ำเชื่อมีครับผม
น้ำเชื่อหลอดจากบาท
น้ำเชื่อหลอดละ
ครับ
250ครับ
ชุดละ
มาอยู่น้ำพีธนยาธนแย้ม
ชุดละ 2,500 ครับ
ชุดละ 2,500
3 ปีนะครับเบิ่มพันล้าน
ครับผม
ถ้าเหมาอีกรถว่าถ้าเหมาอ่ะ
นะครับมาอยู่ที่นี่ 3ปีแล้วครับ
รถครับ
มีราคารถเนาะ
ครับผม
โอ้ยครับเบิ้ง
แต่ก่อนก็อยู่โอ้ผ่านหลายมือครับควายตัวนี้ก็ว่าจะเป็นท่านรองอเนกเกียร์คมท่านดรตอง
หน้าเขา ใหญ่ขนาดครับตัวนี้
หมออีทนะครับควายตัวนี้ผ่านหลายมือนะครับสุดท้ายมาอยู่น้ำที่แย้มนะครับ
อัตลักษณ์ครบนะครับใครต้องการสายเลือด
อยู่น้ำท่านทนายแย้มนะครับ
เพชรอุดรเนาะ
มาอยู่นี่3ปีนะครับพี่น้อง
ควายตัวนี้ดีออกจากคอกไหนบิ๊กพงบาหวัดนั่นเป็นไงดิ
สร้างชื่อเสียงมานี่ก็
ออกจาก คอกพ่อเมียนนะครับ
ทั่วประเทศนะครับ
พอเขาเมียนเล่นมาควาย
ควายตัวนี้
คือสิหายากอยู่ครับตัวละแสนลูกเบิ่มพันล้านนะตอนนี้นะครับ
ที่เจ้าของเก่าเพิ่นเว้าเพิ่นก็ว่าออกจากพ่อเมียนครับผม
ออกจากคอกเขาเมียนเลย
ครับผมเราไปอยู่อุบลอยู่น้ำเสี้ยนหิงละมั้งครับ
ตามที่ผม หาลองเบิ่งอยู่ตามนี้นะครับลูกเบิ่มพันล้านส่วน
อ๋อเย็บเส้นอิงวน
ครับ
มากขณะนี้ที่อยู่ประมาณ 200,000 กว่า
อ๋อแสดงว่าควายตัวนี้แค่ผ่านมือเส้นอิงไว้แล้วตอนนี้
ครับผมเจ้าของเก่าเพิ่นว่านะ
300,000 ถึงหลายล้านนะครับ
แล้วกลับไปอยู่บุรีรัมย์บ่
ครับผมไปอยู่สุรินทร์ครับ
ไม่ได้มาอยู่ ไปอยู่สุรินทร์เนาะ
ครับอำเภอปราสาทครับ
อำเภอปราสาทสุรินทร์
ครับ
โอ้เดี๋ยวยาวขนาดครับ
ผ่านการแข่งขันอิหยังลูกจั่งขายได้เป็นล้าน หรือจั่งใด
ตัวนี้ ถ้าควายงามนี่ ส่งลูกออกมางาม มันบ่ได้ผ่านการแข่งขันมันก็ขายได้คือเก่าครับ
โอ้จั่งซั้นจ้ะ
แต่ว่าควายส่งลูกเนาะ
แม่นครับ
แล้วลูกเพื่อนนี่ก็เป็นล้านนะวะ
แม่นครับ
ลูกเป็นห้องหาพ่อ
อืมงามงามจ้ะและตัวนี้ได้บัดนี้ตัว
โอ้ยงาม
ตัวของความมีก็นอนเนาะ
เจ้าเพชรมงคล
จ้ะและตัวนี้เด้อค่ะ
ขอเบอร์น้องบิ๊กไปเลย
ครับผมเบอร์โทรกับ
ลูกเพิ่มพันล้านอยู่นี่ก็มีตัวนึงอยู่ครับผมเห็นยกสีไข่แน่
063ครับ 0505192 ครับผม
ผสมจริงจากบาท
แต่ว่าเจ้าของเป็นห้องหวง
ผสมจริง
เปิดปะหรือว่าเปิด
อยู่ใส่ผู้หมอเบียดเมียผู้แกเลยไป
ช่วงนี้บ่ทันเปิดครับ
มีน้ำเชื่อขายเนาะ
น้องบัวกันเด้อ
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มบริการแจ้งขีบเล็บ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดเล็บว่างามเนี่ย
ครับผมพันล้านเป็นควายที่
ตัดได้ครับ
ครับ
นะครับควายเล็บควายครับ
ให้ลูกดีนะครับให้ลูกสวยงามเกือบทุกตัวนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์คือเป็นตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆ
นะครับอ่ะตัวนี้ ตัวที่เด็ด ชื่ออะไรครับตัวนี้
ครับตัวนี้ซื้อทองแท้ครับ
ลูกออกมาก็ดีทุกตัวนะครับพี่น้อง
เป็นลูกของผู้ใด
ลูกแก่นอุทัยครับ
เงินอุทัย
ครับ เจ้าแม่จันวาดครับ
ถึงกับว่านี่ผมมาทุ่ม
แต่แม่จัดบ้าน
อืม
มือนี่
โอ้แม่จัดบ้านของพี่
ได้ไปแค่สองหมอนะครับที่มารับน้ำเชื่อมือนี้
หญิงนะ เอ้ยแม่คนพี่ใหญ่ครับ
เป็นดีแล้วทุก
ตัวนี้ลูกกันตัวไทยเนาะ
ลูกแก่น
สอง
อายุจะ
อุทัย
หมอน้ำเชื่อเบิด
ปีแล้วเด้ออ่ะถือมาห่างๆกันเลย
อายุ 2 ปี 8 เดือนครับ
หมอมาทุ่มได้เอาทุ่มอีกก่อนนี่
2 ปี 8 เดือน
เบิดแล้วครับ
ดูออกไปครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวยางอ้อมเอา
เบิดแล้วผมได้ยินท่านนายก
อืม
พ่อแม่
แนะนำที่ท่านนายว่าให้
มันเดือ
โดนเขา
รีดน้ำเชื่อเก็บไว้จักหมื่นสองหมื่นโดน ผมว่ามันเป็นไปบ่ได้ครับ
ตื่นครับเบิ้งใกล้ๆโอ้แข้งขาไป
ผมรู้เลยว่าเป็นไปบ่ได้เพราะว่ารีดย่ำใดเบิดย่ำนั้น
ฟันน้ำนมครับ
บ่มีโอกาสจะได้กักไว้เลยครับ
แต่ว่าเป็นควายอายุ ฟันมันเนาะ
น้ำเชื่อเบิ่
ครับ
2ปี 8 เดือน
มพันล้านนะครับ
ครับอยู่ตาออก
ครับ
รีดออกมาปุ๊บจะเบิ
มาพี่ก่อน
อ่าตาเราอยากชื่นชมบ่เป็นหยังจ้า
ดปั๊บ นะครับ
เอาเส้นส้ม
<laughs>
ได้ครับเอาเลย
เข้ามาเบิ่งใกล้ๆเลยก็ได้จ้ะ
รับลูกทำเอา
ตาซื้อไหน
ซื้อน้ำเสียไปใส่รถไปหยัง
โอ้
ผู้เฒ่าใส่เสียขาด
ครับเมื่อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ
โอ้
เสียขาด
ผู้ใดเดินทางกลับก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะ
ความสูงก็ใกล้ๆเรา60แล้วป่ะเนี่ย
น่าจะครับ
ครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับพี่
จับได้น้อยเนาะ
มาแต่ไกลปานใดคะนี่
น้อง
พากันมาแต่ไส
มาทางไกลก็มีหลาย
นี่นะครับ หน้าบ้านเฮา
นะครับ
โอ้เห็นเพิ่นจัดงานก็เลยมาเบิ่งเนาะจ้ะ
นี่ละ อยู่อันปากทางเฮานี่แหละครับผมก็มาซอยงานเพิ่นแต่ว่าอยากเห็นเพิ่น
อืม อืม
ครับผม
มาตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ขออนุญาตขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุก
นี่เราเขาเอิ้นงัวดำบึ้ง
อ
คนที่มา
เอ้ยื
ม
ร่วมเอาบุญ
ตาย พญาสร้างผลนี่
มาร่วมบายศรีสู่ขวัญเบิ่มพันล้าน
นี่ละ
ผมภูมิใจดีใจ
กับ
ของแท้กล้วย
หลายครับ
กะบาลใหญ่
ใส่เพิ่น
ผมบ่มี
คักเนาะ
อนุรักษ์ไว้
เบิ่มพันล้าน
ครับผมกระบาลไงกระดูกไงขา
พี่น้องจากทั่วสารทิศของเมืองไทย
อนุรักษ์ไว้
ก็ใหญ่ครับ
ใน สิบ่ได้มาหาผม
ถ้าแม่นตีเป็นโลกก็รถ 18 รอบไอ้
รับผสมแล้วป่ะเนี่ย
ครับผมช่วงนี้เปิดผสม
โอ้โห
เปิดผสมนะผสมแพ้เปิดปะ
ครับ
พี่น้องอยากได้หยังมื้อนี้ให้
ผสมแท้ก็
ครับพี่น้อง
2,500ครับผม
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยว
2,500
ครับผม
ผมสิขออนุญาต
2,500
ครับผม
โอ
ให้เบิ่มไปพักผ่อน้ก่อนครับ
ประกันจากเทื่อดิ 2,500ดิ
3 เทื่อครับผม
มื้ออื่นสิได้เดินทางกลับ
ประกัน 3เทื่อ
ครับ
แนวเชื่อมียัง
นะครับ
ยังครับผมรอให้มันได้อายุก่อนครับ
แล้วก็ พี่น้องอยู่ทางนี้
อ๋อกระบาดไหม
อยากให้เบิ่มมาอยู่นี่
ให้เขาไทยเขียวก่อนเขียวรถก่อนจังสิ
เดี๋ยวมือแรงเว้ากัน
ปลาตะมุมแท้ครับนี่
นะ
ครับผม
สูงเท่าใดคะนี่ตัวนี้
ก็อยากให้มาอยู่นี่ผมก็สิมาอยู่
ผมก็บ่ได้วัดจักเทื่อเด้อ
แม่นบ่
นี่ครับ
พี่เก่งสูงเท่าใด
แต่ว่า
ยืนไกลๆ
175 แล้ว
หาเมียทางนี้นำเด้
แต่ว่าน่าจะเท่าๆกับตัวนั้น
ครับ
ก็เกือบ160แล้วตัวนี้
ทางคุณทางแม่ครัวทางคุณ
โอ้แต่ว่าสูงคักใหญ่แต่ว่าเขานี่
แซวแล้วทั้งนั้น ครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นไปพักผ่อนแล้วก็
อลังการว่ะเฮ้ย
เนาะโคนเขาไหม
จะเป็น
พี่ว่านี่เป
ท่านดนิตรี
ดโคตรเขาอะไรนี่ก็ได้
พิเศษเลยนะครับวันนี้มีโตจีน
โคนเขาไหม
นะครับ
แล้วก็หนาพัง
แล้วมีท่าน
กระผาน
หน้าผาก
นายก
ใหญ่พอ
ใหญ่ค่ะ
สมาคมอนุรักษ์ควายไทย
แต่มีคนมาครับบ่
โอ้ไอ้มากอยู่แล้วนี่ก็ได้
เพิ่นสิพบปะกับพี่น้องเว้าให้พี่น้องฟัง
โอ้ขันอยู่ใกล้ๆสิลากแม่พันธุ์ผสมแล้วมันไกลไปลากไปน้ำที่ไปแต่งเรื่องกับลากไปน้ำตัวอุดร
เรื่องการเลี้ยงควายเป็น ประธานและประธานเครือข่าย คนรักควายอาณาจักรควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ่า บัดนี้ตัวแม่เด้อจ้ะ
ควายเผือกที่เขาเอิ้นว่าควายดอนเนี่ยครับ
พ่อแม่นั่นลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ้มพันล้าน
ท่านพงศักดิ์แก้ววังชัย
มาชมสิ
ไปเบิ่งลูกตัวนี้ลูกกับมูล่าปะ
ยืนขึ้นจักหน่อยพี่น้องผมเบิ่งนะครับนี่ครับท่านพงศักดิ์แก้ววังชัยท่านเป็น
บ่ครับผม แม่เป็นลูกผสมแล้วครับ
ของพี่เยี่ยมปะตัวนี้ของผู้ใดเนี่ย
เจ้าของอาณาจักรควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้ตัวนี้ตัวแม่บ่เนี่ย
ตัวแม่ครับอ๋อ
เพิ่นอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู
ปี3 เดือนครับ
วันนี้เพิ่นก็เดิน
ปี
ฮะ
ทาง
3 เดือน
1 ปี3 เดือน
มาเป็นประธานร่วมกับท่านนายกสมาคม
1ปี 3เดือนโอ้คือสูงจะเทือนดีแท้หรอเนี่ย
อนุรักษ์และพัฒนาควายไทย
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยตัวนี้นะ
ผมขอเสียงตบมือดังๆให้เบิ้มพันล้านอีกเรื่องนึงนะครับพี่น้องครับ
ใช่
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวช่วงต่อ
แม่มันเป็นลูกผสมเนาะ
แม่นครับ
ไปเชิญรับทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วท่านจะได้พบกับ ศิลปินวันนี้ยังมีอีกหลากหลายนะครับ
งามงามงามเปิดเปิดละตัวนี้เปิดราคาป่ะ
วันนี้จะให้พี่น้องได้พบปะพูด
เปิดครับ
เปิดไปเท่าไหร่ตัวนี้
คุยกับท่านนายกสมาคมส่งเสริมและ
เปิด 850,000 ครับ
850,000
850,000
อนุรักษ์ควายไทยนะครับ
โอ้เอาใครอยากได้ครับนี่
ท่านอดีตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ
ต่อรองได้บ่คะคุณหมอ
ท่านเป็นอุปนายกสมาคม
กันมากกับเว้ากันได้ครับ
อ
สัตวบา
ืม
ครับราคานี่เปิดกันป่วยซื้อหรอครับ
ลแห่งประเทศไทย หมอทั้งหลายนี่นั่งอยู่ใต้ต้นบักขาม
เปิดกันป่วยเนาะ
เปิดกันป่วย
เพราะว่าเปิดถือหลายมันสิไปแล้ว
นี่ผู้นี้เป็นหัวหน้าทุกเจ้าได้คุณหมอ
แม่นครับ
เจ้าของยังหักอยู่ครับเปิดกันป่วย
แม่แม่ตัวใดนะ
ขอบคุณ นายสัตวแพทย์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ผมอาจจะเอ่ยนามไม่หมดเพราะว่ามีหลายท่านนะครับ
แม่อีกคำดิ้นของ ยศเสียต่อครับผมเสียต่อหวยเมกครับ
ขอบคุณท่าน
อ๋อเสีย
อืม
ประธาน
ต้องไปเพชร
ครับผม
พงศักดิ์แก้ววังชัยนะครับวันนี้ก็จะได้ขึ้นพบปะ
ว่าแม่มันออกจากเสียบินแล้วครับ
อ๋อแม่ออกเคยออกจากคอกเสียบินบรบือจ้ะ
พูดคุยพี่น้องก่อนกลับบ้านนะครับ ขอบคุณป้าพันปีขอบคุณพี่หยาดทิพย์นะครับขอบคุณพี่น้องคน
แต่ว่าโอ้ใหญ่ครับ มันเกือบ 140แล้วมั้งนี่
เพื่อผู้ใดสนใจ
เลี้ยงควายจากทั่วประเทศ
น่าจะถึงแล้ว
หมอบีน้ำอ่างโชว์ตัวให้นิดหนึ่งนี่แหละครับวีรบุรุษน้ำอ่าง
800,000ก็บ่ว่าได้คันผู้มักเนาะค่ะ <laughs>
มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่ตั้งใจมาเอาน้ำเชื้อ
ใหญ่ใหญ่ครับ แข้งขาดีขนาด
กันมากจังว่าเบิ่งจังเว้ากัน
เบิ่มพันล้านวันนี้ได้ไป
แมน
อืม
120 หลอดครับ
เอาหลักการเลี้ยงควายผู้สองตัวยังการเลี้ยงเลยแต่ไม่ค่อยมาสนกันนี่
ขอให้ไปขยายเผ่าพันธุ์เพิ่ม ที่ภาคเหนือ
ก็อยู่นำกันมันก็บ่ซนกันเนี่ยครับ
นะครับให้มีลูกเพิ่มเต็มบ้านเต็มเมือง
แม่นบ่
ครับผม
นะครับ
โอ
ก็ฝากหมอ
ตัว
้
บีนะครับเป็นธุระทางฝั่งภาคเหนือด้วยนะครับหมอบีก็รับปาก
แม่สิบ่ล้าน ว่า 2 ล้าน 3 ล้าน
เพราะมันกันเลี้ยงควายผูอยู่นำกัน
ผมแล้วนะครับ ท่านจะเดินทางลงมาเอาน้ำเชื้อทุกเดือน
มันก็บ่ได้ยากนะ ถ้าเฮา บ่ให้มันอยู่ใกล้กันเลยจังซี่
ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวช่วงนี้ถือโอกาส
มันสิ
มันสิบ่
ส่งต่อให้
มันสิอยาก
คุ้นเคยกันบ่
ทีมงานนักดนตรีทั้ง
หยอกกันอยู่แม่นครับ
ต้องให้มันเฟียกันแน่เนาะ
ด้านบนเวทีเลยครับ
แม่นครับ
ต้นตีกับ
เอาแล้วตัวแม่มาเด้มันบ่ญาติ
กันอยู่ใกล้กัน
ต่อได้เลย
กันบ่คะ
มันก็บ่ยากเลยพี่
นะครับเด้อ
โอ
อ๋อบ่
้
ครับผม
เอาโชว์ดูแขวนมดีเลยบ่แขวนมโชว์นะ
เจ้าน้ำนมครับ
โอ
กำลัง้
แขวนมห่างครับเห็นป่ะ
ครับกำลังสิห่างแต่ว่าน่าสิ
ยี่ไปงานเชื่อมอยู่ระยองอยู่กับ
ถึงปีใหม่อยู่มั้ง
ถึง
ถึงแน่นอน
เลี้ยงบริโภค
มันเลี้ยงใส่กันมาแต่น้อยเลยบ่คะหรือจั่งใด
ครับบ่ครับแต่ว่าตัวนี้ผมเอามาแต่น้อยนะเอามาแต่ตอนประมาณ 8
อ๋อมันเลยยอมอ้ายมาตั้งแต่น้อย
ครับ
อืม
นแล้วเรา
มันก็ต้องมีผลอยู่เดะเนาะ
คันยามมันสิหยอกกันแรงจั่งซี้เราก็เอาออกจากกันก่อนครับ
อืม
บ่ปล่อยให้มันหยอกถ้ามันหยอกกันเจ็บมันก็สิชนกัน
บางทีส่วนกัน
ครับมันก็สิสู้
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มได้อายุแล้วมันก็เริ่ม
ว่ายเพราะว่าแล้ว อ๋อแต่ว่าหนาเขาเพิ่นนี่ไหม
<chuckles> กบาลเนาะ
กระบาลใหญ่แข้งขาดีขนาดแม่เพิ่นก็สูงนะแม่ปานจันวาดบ่ฮึ
ครับผม
แม่จันวาดนี่ก็150กว่ากับ60 หมดแล้ว
ครับ 150กว่า
นะครับ โอ้
ตอนนี้ก็
ถือว่าบ่ธรรมดา
พุ่นละรอฟันน้ำนมหลุด
ใครเคยไปประกวดเที่ยวปะ
ครับไปอยู่ครับผมไปแต่งานน้อยๆไปโชว์ซื่อครับครับแม่น
โชว์งานหน่อยตอนนี้งาน
ครับ
ที่ไปโครงการที่เขาสนามเบสนามแรกนี่
ก็น่าจะงานสุรินทร์ครับผม
งานสุรินทร์บ่
ครับ สุรินทร์วันที่
งานอุดร
29
ไปบ่งานอุดรนี่
ไปครับไปทุกงานค้รับผม
โอ ไปทุกงาน
ครับ
ซอยทุกงานนะครับ น้องบิดนะฮะกับใครต้องการติดต่ออุลตราซาวด์
ครับผมอุลตราซาวด์แต่งกีบครับ
แต่งกีบเล็บ ผสมบ่เดี๋ยวนี้
ก็ผสมอยู่ครับแต่บ่รับดอกครับบ่มีเวลา
มันมีเวลาแต่สำนีกับไม่มีเวลานอนแล้วครับ
แม่นครับเพราะว่ามันเดินสายไกลโพด
ครับ
อืม
ใครต้องการแต่งกีบนี่หมอแต่งกีบนี่ประสบการณ์จากปีแล้วประสบการณ์แต่งกีบนี่
ก็ หลายปีเติบอยู่ครับก็7-8 ปี
7-8 ปีสองนี่ควายใหญ่เขาได้
ครับ ครับผมเข้าได้ครับ
ควายใหญ่ควายบ่พันเขาได้สองของบีดเนาะ
ครับ ครับ
สองใหญ่มาตรฐานนะครับแล้วก็ ยุคในว่าการแต่งกีบนี่เบื้องได้ตีนควายเนี่ยว่า8-9 ปีแล้วนะครับมีความชำนาญสูง
ครับ
ไปโซนใดได้แด่คะ
ไป ก็ทั่วภาคอีสานครับ
อืม
ครับผม
นอกจากควายกับหัว
งัว
กับแตง
ครับ
นะเอาขอเบอร์น้องบี้จากครั้งหนึ่งนะ
ครับผมเบอร์โทรก็063-050-5192ครับผม
หมอบีททรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
ครับผม
จังหวัด
มหาสารคาม
มหาสารคามขอบคุณน้องบี้หลายคนเลยครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ